กราบนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม องค์หลวงปู่ปานและองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำเป็นที่สุด ข้าพเจ้านางณอรเพ็ชรจันทึก รหัสพระอริยะ หกแปดขีดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง เอ ได้รับการชักชวนแนะนำจากท่านแม่ชีพิมพาพรมามาก เนื่องด้วยว่าท่านได้โทรมาถามข่าวคราวอาการเจ็บป่วยในการผ่าตัดหลังและผ่าตัดสมองในคราวเดียวกัน เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ท่านแม่ชีชักชวนให้มาสมัครเข้ากลุ่มนิพพานชาตินี้ โดยท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ผู้จัดตั้งกลุ่ม สอนตามแบบและแนวทางปฏิบัติขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ พอได้ยินชื่อขององค์หลวงพ่อก็สมัครทันที ไม่ลังเลสงสัย เพราะว่ารักและศรัทธาในองค์หลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง เป็นที่สุด คุณครูผู้สอน ครูศรีสุนันท์ว่าพิทักษ์นาจเรียน คุณครูพี่เลี้ยง ครูวันวิสาภูมิพัก ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูผู้สอนเป็นอย่างสูง ที่แนะนำสั่งสอนสนับสนุนและให้กำลังใจอยู่เสมอ การสอนท่านแนะนำให้ฝึกที่จิต ใช้จิตกำหนดลมหายใจในการภาวนา ใช้จิตกำหนด จับภาพพระไปด้วย และให้แผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ ตั้งอยู่ในศีลห้าและกรรมบถสิบอย่างเคร่งครัด ได้ปฏิบัติตามคำสอนและแนะนำของคุณครูอย่างตั้งใจ ตื่นเช้าและก่อนนอน กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม องค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ น้อมขอพรขอบารมี นั่งสมาธิภาวนา พุทโธ พุทโธ น้อมจิตน้อมใจจับภาพพระ ภาพพระนิ่งบ้างไม่นิ่งบ้าง สว่างบ้างไม่สว่างบ้าง แต่จิตไม่เคยสั่นคลอนเลย จิตมั่นคงเหนียวแน่น แน่วแน่ จะเห็นหรือไม่เห็น สว่างหรือไม่สว่าง ก็ไม่สงสัย และไม่ท้อ สิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตคือ ความสุข สงบความเยือกเย็นในจิตในใจ จิตใจเคยร้อนก็เย็นลงง่ายขึ้น ใจที่มักโกรธ กลับหยุดได้เร็วขึ้น สงบเยือกเย็นสบายจริงๆค่ะ ได้เข้าห้องฝึกย่อยห้องสองสามสามวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศพระโสดาบันวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วาจาใดเป็นการล่วงเกิน จาบจ้วง หรือมิควรใช้ ข้าพเจ้าน้อมกราบขอขมา ขออภัยมาณการนี้ด้วยเถิด น้อมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ